สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมีน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันนะครับ วันนี้เราจะเปิดไพ่ทั้งหมดหกใบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะ โอเค ราศีมีน ใบที่หนึ่งอ่ะใบที่หนึ่งมา ตัวคุณเป็นอย่างไร ใบที่สอง เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไร ใบที่สาม ปัญหาอุปสรรคมีไหม ใบที่สี่ แนวทางการแก้ไข ใบที่ห้า บทสรุปทิศทาง อ่า แล้วก็ใบสุดท้าย ใบที่หก ข้อความจากไพ่ ไพ่อยากบอกอะไร ใบสุดท้ายเนี่ยผมจะเป็นไพ่ใต้สำรับนะ โอเค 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 ขอปรับนิดนึง อืม ตัวคุณเป็นอย่างไร ราชาดาบ ราชาดาบ ต้องตัดสินใจ อย่างใดอย่างหนึ่ง มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก อ่า เพราะว่าราชาดาบไม่ทำเรื่องเล็กๆ ทำเรื่องใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ ด้วยบุคลิกของราชาดาบอะ จริงๆ คือตามบุคลิกนะ ตามความหมาย ตามหน้าไพ่ ตามที่เราเรียนรู้กันมาเนี่ย อัศวิน เอ้ย ราชาดาบอะ ราชาดาบอะ มักจะเป็นคนที่แบบว่าลึกๆในใจมีเรื่องราวมากมาย มีเรื่องราวมากมายลึกๆในใจ แต่ไม่แสดงออกมา ภายนอกอาจจะดูนิ่งๆ ดูแข็งก้าว แต่จิตใจอ่อนโยนนะ สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาทำล้วน ล้วนทำเพื่อคนรอบข้างทั้งนั้น แต่ด้วยความเป็นราชาดาบ คนอื่น คนรอบข้างมักจะมองราชาดาบว่าทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่ออำนาจเกียรติยศชื่อเสียง แต่หารู้ไม่เลยว่าราชาดาบ ในใจแล้วในหัวใจเขาอะ มีทุกคน แต่ด้วยตำแหน่งด้วยหน้าที่ด้วยบัลลังก์ที่นั่งอยู่ มันจะมาทีเล่นทีจริงกับใครแล้วมันไม่เหมาะสม อ่าเพราะว่า ทีเล่นทีจริงกับใครถ้าเกิดราชาดาบไปสนิทสนมกับใครมากมันก็จะมองว่าเหมือน โอนเอ็น เอียงอ่อนไปกับคนคนนั้นถูกต้องไหม แต่ราชาดาบ ความเคารพน่าเชื่อถือ เป็นบุคลิกไงบุคลิกที่ต้องนะ คือการทำอะไรแล้วแต่การตัดสินใจถ้ามันโมแต่คนคนเล่นเล่นไม่จริงจังไม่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 จริงจังในหน้าที่ มันก็จะดูว่า งานงานเนี้ยมันไม่เหมาะสม ทำไม่ได้หรอกใช่ไหมคนก็จะมองพอเราเล่นไปปุ๊บเขาก็จะมองว่าเรารับผิดชอบเลยไม่ได้แต่พอเราขึงขังตึงตังซีเรียสขึ้นมาคนก็มองว่าเรา ใส่หัวโขนซะอย่างนั้น โอเคแหละ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นราชาดาบ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณคิด คุณทำเพื่อผู้อื่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ปิดทองหลังพระบ้างก็ไม่เป็นไร นะราชาดาบ โอเคแหละในความหมายนะตรงนี้ คุณมีเรื่องที่ต้องให้ตัดสินใจ การตัดสินใจเนี้ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นอ่ะมันมีเรื่องของค่าใช้จ่าย ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่าง อ่า เหตุเกิดต้นเหตุ จะบอกว่าปัญหามีไหมปัญหาอุปสรรคมีหรือไม่มี อัศวินดาบ มันเป็นเรื่องของความใจร้อน เรื่องของการเร่งด่วน รีบทำรีบแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นราชาดาบ ราชินีเหรียญอัศวินดาบคือมี เรื่องให้ต้องรีบตัดสินใจรีบต้องรีบใช้เงินในการแก้ปัญหา อ่าค่อนข้างเร่งด่วน อ่าเป็นโปรเจกต์เร่งด่วนโครงการเร่งด่วนเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยที่ต้องใช้เงิน นะแต่มันมีสภาวะของ เอ๊ะดูก่อนตังพอไหมวะ เนี่ยดูก่อนดูเงินกระเป๋าก่อนพอไหมวะ อืมจะทำอะไรอ่ะ Hermit อยู่ในตำแหน่งที่สี่ Hermit มาเตือนแล้วมาบอกแล้วว่าเฮ้ย you ใจเย็นๆดูให้ดีๆก่อนศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อน อาจจะมีคนมาทักมาท้วง อ่าหรือว่าปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนจะดีไหมนะ Hermit มาบอกแล้วว่าใจเย็นๆใจร่มๆดูให้ดีๆก่อนเห็นไหมถือตะเกียงส่องมาปรึกษาฉันก่อน มาปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนมาบอกกล่าวมาพูดคุย หรือมาขอคำแนะนำปรึกษาก่อน Hermit บอกฉันอยู่ตรงนี้ อย่าพึ่งนะ เออ หรือ หรือบางคนบางท่านมีโครงการที่จะต้องใช้เงินในการศึกษาเล่าเรียน รีบใช้เงินเอาไปโอนค่าลงทะเบียนอะไรสักอย่างหนึ่งก็มีความเป็นไปได้ บางคนบางท่านมีเงินต้องมีเงินต้องใช้เงินในการดูแล ผู้ดูแลคนแก่ อ่า ไปดูแลคนแก่หรือ มันมีอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไปรับมรดก เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาว่าเป็นหนึ่งเหรียญ มีค่าใช้จ่าย มีหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญในที่นี้ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของรายรับ มี Hermit เข้ามาด้วย มี The World เข้ามาด้วย The World นี่มันคือมันความมันเป็นความสุขสมบูรณ์อะ เออเป็น The World นี่คือไพ่บวกอะไพ่ลบนี่แทบจะไม่มีเลย ไม่ได้มี เป็นไพ่ที่แบบไพ่เชิงบวกความรู้สึกเชิงบวกเพราะฉะนั้น มันต้องเป็นสิ่งที่ดีๆแน่นอน ผมอาจจะพยากรณ์ได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้รับมรดกจากผู้เฒ่าผู้แก่ อ่าเป็นเรื่องน่ายินดี หรือ มันจะบอกว่าน่ายินดีไหมล่ะ คือในบางครั้งอ่ะเราต้องเสียบุคคลบุคคลหนึ่งไปแล้วเราก็ได้ สินทรัพย์ของบุคคลที่เสียไปแล้วกลับคืนมาอันนี้ได้มา มันจะเป็นเรื่องน่ายินดีไหม นั่นน่ะสินะ โอเคแหละมันต้องมีการ เสียอย่างหนึ่งเพื่อได้อย่างหนึ่งแต่บางทีมันอาจจะไม่ได้เสียก็ได้ เออเพราะว่าเคยเจอ Hermit อะในชุดชุดหนึ่งอะ เรียกให้ไปเอารับมรดก แต่คนที่ให้มรดกยังอยู่เลยยังมีชีวิตอยู่เลยแค่จัดสรรปันส่วนเซ็นให้เสร็จ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจัดการให้เสร็จสรรพแล้วเดี๋ยวจะใครจะไปทำอะไรไปต่อยอดอะไรก็เอาไปทำเลยจะได้ไม่เสียเวลาไปรอเขาเสียชีวิตแล้วค่อยมาแบ่งมันเสียเวลาเขารู้สึกว่าเสียเวลาเขาก็เลยจัดการแบ่งให้ลูกๆเขาทั้งหมดญาติๆเขาทั้งหมดอ่ามันจะได้ win-win happy เหลือเท่าไหร่เขาก็เก็บไว้ใช้ตรงนั้นเขาไม่ได้ให้หมดอีกเขาก็เก็บไว้สำหรับส่วนที่เขาจำเป็นต้องใช้อันไหนที่จะเป็นส่วนของมูทายาทของคนที่ต้องรับช่วงไปเขาก็ดำเนินจัดการให้เรียบร้อยเนี่ยมันอาจจะเป็นเคสแบบนี้ก็ได้ นะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะ อ่าแต่แต่ถ้าเป็นตัวคุณเองราศีมีนเนี่ยถ้าคุณฟังคลิปเนี้ยคุณอายุเยอะแล้วอายุมากแล้วอะ มันอาจจะหมายถึงคุณน่ะ อาจจะต้องรีบจัดการส่วนแบ่งมรดกให้กับลูกหลาน มีเรื่องต้องเขาเรียกไม่ได้มีเรื่องหรอก ภารกิจที่ต้องจัดการจัดแจงแบ่งปันให้เรียบร้อย อาจจะเป็นเรื่องเร่งด่วนด้วยนะเพราะว่ามันมีอัศวินดาบเข้ามาด้วยอาจจะ ปุบปับฉับพลันมันเป็นมันมีความปุบปับฉับพลันเข้ามาแล้วมันอยู่ในตำแหน่งของปัญหาอุปสรรค อ่า ผมมองว่าปัญหาอุปสรรคถ้าเป็นอัศวินดาบเนี่ยมันอาจจะแปลว่า ต้องรีบด่วนต้องรีบทำ ต้องจัดการให้เรียบร้อยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยที่จัดการให้เรียบร้อยโดยไว อ่า อาจจะเป็นเรื่องของการแบ่งมรดกก็ได้นะ เพราะว่าดูแล้วอ่ะเหมือนกรณีกรณีกรณีหนึ่งอ่ะ เป็นผู้จัดการมรดก อันแล้วมีเหตุต้องมา แบ่งมรดกไงมาจัดการไงเพราะคุณอยู่ในตำแหน่งถือมรดกไว้เป็นผู้จัดการ อย่างเงี้ยก็เป็นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วๆไปล่ะราศีมีน อย่างนี้เราจะอ่านว่ายังไงล่ะ ก็มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการเงิน เกณฑ์ มีเกณฑ์ราศีมีนโอเคล่ะ คุณมีโชคแน่นอน หนึ่งเหรียญ ของมีค่า ได้เงิน สิ่งพิเศษอย่างเงี้ย keyword จะอยู่เนี้ย คุณได้รับแน่นอนเป็นลักษณะของการได้รับไม่ได้ไม่ได้มีการจ่าย ไม่มีไพ่ตัวไหนที่เป็นเหมือนต้องสูญเสีย เพราะฉะนั้นราศีมีนพยากรณ์ได้เลยว่า มีเกณฑ์รับทรัพย์ นะมีเกณฑ์เดินทางปุบปับฉับพลัน อ่า มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์จากญาติผู้ใหญ่ อันเนี้ยสามารถเอาไปใช้ในคำพยากรณ์ได้ แต่ถ้าเกิดบางคนบางท่านไม่ได้มีเกณฑ์ลักทรัพย์อะไรเลย บางคนบางท่านอาจจะต้องมีการตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ให้ระวังเรื่องอย่าใจร้อนต้องดูข้อมูลให้ดีๆก่อนนะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุ้มค่า เนี่ยความหมายจะ ตีคุมอยู่ประมาณนี้ แค่บอกว่าอย่าใจร้อน ดูให้ดีๆก่อน แล้วมันก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าคุณตัดสินใจจะซื้ออะไรอย่างหนึ่งอะดูชะลอเวลาอย่าอาจจะเป็นสัปดาห์หน้า ดูข้อมูลให้ดีก่อน เงินที่คุณเสียไปมันอาจจะได้คุ้มค่ากลับคืนมา แค่อย่ารีบ อย่ารีบร้อน โอเคนะครับ จบแล้วราศีมีนน่าจะไม่ยากนะหกใบ ข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ แต่ถ้าใครราศีมีนอยากจะรู้ลึกรู้ มากไปกว่านี้ ส่งข้อมูลมาที่ผมได้เลยนะ แค่ระบุราศีแล้วก็คำถาม อ่าราศีแล้วคำถาม เดี๋ยวพอถึงช่วงเวลาถึงรอบราศีมีน ผมก็จะเอาคำถามคุณมาพยากรณ์ให้ด้วย นะครับ โอเค จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ